ส่วนคราวนี้ก็จะมาชี้แจงนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามจะลงคลิปนะคะ แล้วปกนี่เปลี่ยนนะคะ บางคนอาจจะจำไม่ได้นะคะ ปกเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะหาปกหลังเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะจำแค่ปกเนอะโปรดจำชื่อด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนปกแล้ว แล้วทีนี้ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ดูคลิปใหม่ๆของoporนะคะ ก็อย่าลืมไปดูนะคะ อย่าลืมจำชื่อด้วยนะคะ ก็มีเพื่อนๆขอมาหลายคนมากเลยค่ะ เพื่อนที่โรงเรียนอะค่ะ ขอมาหลายคนมากเลยค่ะว่า เอ่อ รีวิวนู่นรีวิวนี่ได้ไหมรีวิวบ้านรีวิวอะไรได้ไหมเดี๋ยวเราจะทยอยลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านรายชื่อคนที่ขอด้วยนะคะ ในคลิปที่เราจะลงนะคะ แต่ว่าพวกสกุชชี่เนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะลงได้หรือเปล่า เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยเยอะอะแต่ก็มีอยู่หน่อยๆเนอะเดี๋ยวแล้วก็วันนี้ไม่เห็นหน้านะคะ ถ่ายไม่เห็นหน้านะคะ ตอนนี้อาจจะดูเสียงเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้ไม่สบายค่ะ โอ้ย ตอนนี้ไม่สบายนะคะ เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้ลงแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นนะคะ แต่ก็จำหน้าปกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะใส่เอ่อชื่อลงไปข้างๆนะคะ ชี้แจงแล้วก็oporพาสนุกoporจิ๋วพาสนุกนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย